เฮ้ย วันนี้น่าเบื่อจังวะ เรียนอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยอะ
เออวะ จะหลับแล้วเนี่ย
ไปสูบบุหรี่กันดีกว่าไปป่ะ
เออไปดิไป
จางครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
โอเคจ้า รีบกลับมานะ จะมีการทำแบบทดสอบ งั้นพัก10 นาทีนะคะ ทุกรูป ทุกคน
เฮ้ย มาสูบด้วยกันดิ มา
เฮ้ย จะดีเหรอ
เอาจะกลัวอะไรแล้วโดเอ้ยมา
งั้นเอามาก็ได้มา
ทำอะไรกันน่ะ
ไม่มีอะไรครับหลวงพี่
พวกผมก็แค่ผ่อนคลายกันนะครับเรียนปวดหัว
หลวงพี่สนใจมาสูบด้วยกันไหมอ่ะ
นี่รู้กันใช่ไหม ว่าบุหรี่มันเป็นสิ่งเสพติด มันอันตราย มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ โอ้หลวงพี่ แค่นิดๆหน่อยๆมันจะเป็นอะไรไปทำเป็นหัวโบราณไปได้โถเอ้ย หลวงพี่ก็แค่เตือนเพราะเป็นห่วงน่ะ งั้นหลวงพี่ขึ้นไปรอบนห้องนะ รีบๆตามมากันล่ะ
ทำมาเป็นห่วง แค่บุหรี่อ่ะไม่ใช่ยาบ้าซะหน่อย
ที่หลวงพี่พูดก็ถูกนะ มันอันตราย เราไม่น่าเชื่อพวกนายเลย
โหป๊อตว่า เป็นตุ๊ดปะเนี่ยแค่สูบบุหรี่วัยรุ่นใครๆเขาก็สูบกัน
อะไร เราเป็นผู้ชายนะ เหยียดกันเหรอ
เอ้า ถ้าเป็นชายแท้ก็ต้องสูบบุหรี่ดิวะ
อยู่กับพวกนายแล้วดูเสื่อมว่ะ ขึ้นห้องดีกว่า
มันจะไปไหนก็ไปเลยไป ยู
ไปไปไปจะไปไหนก็ไปอีกสักมวนดีกว่าวะ
เออเอามาดิ ขึ้นห้องทีหลังจะเป็นไรไปวะ โอ้ชื่นใจ
เออวะ ค่อยโล่งหัวขึ้นมาหน่อย
ขึ้นมาครบกันหรือยัง
ยังค่ะ เหลือใน A ใน B แล้วก็ใน C ค่ะ
ขออนุญาตครับ
ทำไมขึ้นมาช้า
มัวคุยกับเพื่อนเพลินไปหน่อยครับ
ใช่หรือเปล่า
แล้วใน A กับใน B ล่ะ
ทั้งสองคนสูบบุหรี่อยู่หลังห้องกันค่ะ
ฮ่า นิสัยไม่ดีจริงๆเด็กพวกนี้ งั้นเรามาทำแบบทดสอบกันเลย ไม่ต้องรอ วันนี้พอแค่นี้นะ
กราบนมัสการและสวัสดีนิสิตทุกรูปทุกคนนะคะ
เอา ทุกคนไปไหนกันหมดวะเนี่ย
เออเฮ้ย ไปไหนกันวะ
พวกเธอไปไหนกันมา
คือผมท้องเสียครับอาจารย์เลยเข้าห้องน้ำนานไปหน่อยครับ
ส่วนผมก็รอเพื่อนอยู่ครับ กลัวเพื่อนเหงาอ่ะ
แต่ครูได้กลิ่นบุหรี่จากตัวพวกเธอนะ
จานจมูกไม่ดีหรือเปล่าครับ ผมไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย
ใช่ครับ ไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยครับ
วันนี้อาจารย์ขอเช็คพวกเธอขาดนะ ถ้าพวกเธอไม่ยอมรับความจริง
เออ จริงๆแล้วพวกผมไปสูบบุหรี่กันมาครับ แล้วก็คุยกันเพลินไปหน่อยครับอาจารย์
เฮ้ย จะไปยอมรับทำไมวะ ไม่บอกอาจารย์เขาก็ไม่รู้หรอกไอ้บ้าเอ้ย
กระซิบอะไรกัน
ผมขอโทษครับอาจารย์ ผมยอมรับว่าผมติดบุหรี่ครับ แล้วก็ยังเลิกไม่ได้ครับ
ก็ดีที่เธอยอมรับความจริง เธอรู้ไหม การสูบบุหรี่ เป็นจุดเริ่มต้นของการนำพาพวกเธอไปสู่การอยากรู้อยากลองสารเสพติดประเภทอื่นๆ อาจารย์จะให้เธอทั้งสองคนเข้าร่วมการอบรมและเข้ากลุ่มแกนนำนิสิตรณรงค์ด้านยาเสพติดของสถานศึกษานะ
มีอะไรกันเหรอ เขากลับบ้านกันหมดแล้วทำไมยังไม่กลับกันอีกล่ะฮะ
นิสิตสองคนนี้สิเจ้าคะ มัวแต่แอบไปสูบบุหรี่ เลยขึ้นมาทำแบบทดสอบกับเพื่อนไม่ทัน ดิฉันจึงขออบรมสักหน่อยเจ้าค่ะ
เออ ดีเลย วันเสาร์อาทิตย์นี้ มีการอบรมคุณธรรมต่อต้านยาเสพติดที่วัด ให้นิสิตสองคนนี้ไปด้วยนะ ครับพระอาจารย์
ครับพระอาจารย์
ขอบคุณเจ้าค่ะ พระอาจารย์
อ้าวสวัสดีครับทุกท่าน ท่านใดที่มาอบรมปลูกจิตสำนึกด้วยธรรมต้านยาเสพติด รบกวนลงทะเบียนที่ด้านหน้าศาลาเลยนะครับ
เฮ้ยมายังวะ ตอนนี้เราอยู่หน้าศาลาแล้วเนี่ย
กำลังแต่งตัวอยู่เดี๋ยวออกไปเอ็งเข้าไปในงานก่อนเลย
โอเคโอเคโอเค
อบรมบ้าบอไร้สาระ มันคงไม่ไปมันหรอก
เออ มาแล้วเลย แล้วเพื่อนอีกคนล่ะไม่มาด้วยเหรอ น่าจะตามมาครับพระอาจารย์ เออไม่ต้องรอหรอกนะ เข้าไปลงทะเบียนแล้วก็นั่งพักก่อน เดี๋ยวเขาก็มาเองนั่นแหละ
อ้าวถึงเวลาอบรมแล้วครับขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมการอบรมได้เลยครับ
โถ่เอ้ย สุดท้ายเพื่อนก็ทิ้งเรา เฮ้อ
มีอะไรหรือเปล่า เพื่อนไม่มาใช่ไหม
ใช่ครับพระอาจารย์ เฮ้ย
ดีแล้วมาคนเดียวก็อบรมคนเดียว ผลบุญและก็บุญกุศลจะได้ตกอยู่กับแค่เรานะ
พวกคุณเต็มใจมาโครงการนี้ใช่ไหมครับ
เต็มใจสิ โครงการนี้ไม่ได้บังคับให้มานี่
ใช่ครับ พอดีพวกเรามีความสนใจก็เลยเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ครับ
อ๋อ ครับครับครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ เชิญลงทะเบียนที่ด้านหน้าศาลาเลย จะได้เข้ากิจกรรมช่วงเช้ากันนะครับ
อบรมแค่2 วัน รู้สึกมีความสุขมากเลยอะพวกนายว่าไหม ใช่ใช่ใช่
นี่แหละผมเลิกยาเสพติดได้ก็เพราะพึ่งธรรมะ ในการบำบัดที่ถูกต้องแบบนี้ไง
อยากจะช่วยคนอื่นที่เขายังติดสารเสพติดอยู่อะ ให้เขาได้เลิก ให้เขาได้หลุดพ้นจากวงเวียนนี้สักที
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการอบรมแล้ว พระอาจารย์ขอให้ทุกคนที่มาอบรม มีสติในการรู้เท่าทันปัญหาของยาเสพติด ช่วยกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การลดละเลิกสารเสพติด และเป็นตัวอย่างที่ดีให้เพื่อนต่อไปนะโยมนะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน เฮ้ยเพื่อน เราไปอบรมมาดีมากเลยรู้เปล่า ตอนนี้เราเลิกสูบบุหรี่แล้วนะ เราอยากช่วยให้นายเลิกสูบบุหรี่ได้แบบเราบ้างจังเลยอะ
<coughs> ตอนนี้ <coughs> สุขภาพเราแย่มากเลยอะ <coughs> นายช่วยแนะนำวิธีการลดเลิกบุหรี่ให้เราบ้างสิ
ได้เลยเพื่อน บุหรี่คือภัยร้าย ลดสูบลดเสี่ยง เชื่อเราสิ เราว่านายทำได้แน่นอน